อ่ะมาเรียนกันนะครับ วันนี้เนี่ยเราเป้าหมายเราเราจะเรียน อีกหนึ่งท่านะครับ ในการพิสูจน์ว่า greedy algorithm เนี่ยทำงานได้ ถูกต้องนะคำว่า greedy algorithm ทำงานได้ถูกต้องก็คือ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเป็นคำตอบ เป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะฮะนี่คือสิ่งที่เราต้องการเนาะ เอ่อ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเรียน ปัญหาบนกราฟอีกอันหนึ่งซึ่ง มีอัลกอริทึมที่ใช้แก้ปัญหานะเป็นที่เป็น greedy เนาะก็คือปัญหา การหาเส้นทางที่สั้นที่สุด shortest path ซึ่งตัว shortest path เนี่ยเราเคยเรียนไปแล้วเนาะในโดยด้วยด้วย breadth first search breadth first search มันก็หา shortest path ให้เราได้นะฮะแต่ว่า shortest path ที่ได้เนี่ยมันมันอยู่บนมันมันจำนวน มันจำนวนเอ่อเส้นเส้นเชื่อมนะฮะจำนวน node นะที่มันโดดไปใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยว ถ้าเส้นเชื่อมมีความยาว breadth first search มันก็พอพอใช้ได้เหมือนกันนะมันดีมันแก้ให้มัน run ได้ก็ได้เนาะแต่ว่า อีกวิธีที่เราจะดูเนี้ยจะจะประสิทธิภาพมากกว่านะในกรณีทั่วไป ที่ที่ความยาวไม่ติดลบนะถ้ากราฟมีความยาวที่ติดลบ อันนั้นอีกเรื่องนึงนะฮะอัลกอริทึมที่เราเรียนวันนี้จะไม่สามารถไม่สามารถใช้ได้นะฮะ คุณอาจจะงงว่ากราฟ ความยาวติดลบเอาไปทำไมนะฮะมันก็มีเคสที่ต้องใช้แต่ว่าโอเคเราเราไม่ได้พูดถึงในวิชานี้ อ่าโอเคนี่เรามาดูเรื่องแรกของเราก่อนนะฮะก็คือเรื่อง lateness lateness นี่คืออะไรนะฮะ เอ่อปัญหาต่างๆที่เราที่เราเจอเนี่ยนะฮะ โดยมากเนี่ยมันจะ ผมทำไงให้ไมค์มันติดสม่ำเสมอ สักครู่นะฮะ อันนี้โอเคไหมเสียงใช้ได้ป่ะ อ่าโอเคเอ่อปัญหา ต่างๆที่เราเจอเนี่ยนะครับ ในชีวิตเนี่ยนะ ซึ่งวันนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะ มันก็มีทางเลือกเยอะแยะเลยนะครับ เหมือนชีวิตมนุษย์เนี่ยก็มีทางเลือกเยอะแยะเลยเนาะ แต่ทีนี้ ทางเลือกอันนึงอ่ะกับอีกทางเลือกหนึ่งอ่ะมันจะดีไม่ดีต่างกันยังไงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราใช้ในการวัด นะวิธีเราใช้ในการวัด ยกตัวอย่างเช่นเอ่อเราต้องการจะเอ่อวางแผนกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง เนาะเอ่อ วางแผนแบบนี้กับวางแผนแบบนี้อันไหนดีกว่ากันเนี่ยเราก็ขึ้นอยู่ว่าเราวัดยังไงเนาะ เดี๋ยววันนี้เนี่ย เราจะไปได้ดูปัญหาตระกูลเอ่อ scheduling เหมือนกันนะฮะ scheduling คือการการจัดการวางแผนเนาะ แต่ว่า มันจะไม่เหมือนกับปัญหา interval scheduling นะฮะ เนาะแล้วก็มันจะมีวิธีการวัดที่อาจจะแปลกอาจจะแปลกนิดนึงนะฮะ โอเค เออเรามาดูปัญหานี้ครับ ในปัญหา ปัญหา lateness เนี่ยนะฮะหรือ minimum lateness เนี่ยนะฮะเราก็จะมีแบบนี้นะฮะ คือคือคือเวลาพูดตรงนี้มันมันจะมีสองเรื่องแล้วก็คือตัวว่าคุณทำอะไรได้บ้าง แล้วก็จะบอกยังไงว่าวิธีที่คุณทำอ่ะมันดีไม่ดีเนาะ ไอ้ดีไม่ดีเนี่ย ภาษา ทางการเนี่ยเราจะเรียก objective ก็คือ เป้าหมายอะวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยควรอยากได้อะไรเนาะแล้วเราก็จะบอกว่า ถ้า ถ้าอะไรที่มันเราจะบอกว่าดีไม่ดีเนี่ยบางทีเราบอกด้วยค่าใช้จ่ายหรือ cost นะฮะ บางทีเราก็บอกด้วยจำนวน เช่น interval scheduling เนี่ยเราบอกว่าถ้าเราอยากได้เอ่ออะไรนะ schedule ที่เอ่อที่มี request เยอะที่สุดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นความดีไม่ดีเนี่ยคือจำนวน request ที่เราสามารถ ตอบสนองได้เนาะแต่บางทีมันอาจจะมีอย่างอื่นก็ได้ ทีนี้ ในปัญหา let minimum minimizing lateness ของเราเนี่ยนะฮะ setting เป็นแบบนี้นะฮะเราก็มี เรามี request request นะฮะหนึ่งถึง n นะฮะ เอ่อ request ที่ i นะฮะ จะมี เอ่อข้อมูลอยู่สองอย่างนะฮะคราวที่แล้วเนี่ยในกรณีของ interval scheduling เนี่ย request ของเราเนี่ยจะมีเวลาเริ่มเวลาสิ้นสุดเนาะ อันนี้ของเราเนี่ยจะมีเอ่อสองค่าแทนครับ อันแรกก็คือเวลาที่ใช้ ในการทำงาน เช่นเอ่อสมมติว่าคุณเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม request ก็อาจจะเป็นเมนูที่หนึ่งอย่างเงี้ย ก็ใช้เวลาทำสามสิบนาที เมนูที่สองใช้เวลาทำสี่สิบนาทีอะไรเงี้ย นะก็คือจะมี ที ไอ เนาะ แล้วก็มี deadline ครับ ก็คือ เวลาที่มันต้องการเราต้องการทำให้มันเสร็จ โอเคไหมฮะ อันนี้เวลาที่ใช้เวลาที่ทำให้เสร็จเนาะทีนี้ ใน setting ของเราเนี่ยก็คือเรามีเรามีเครื่องจักร นะทำงาน ได้ทีละ หนึ่ง request นะฮะ เห็นไหมฮะก็คือเครื่องจักรเนี่ยทำงานได้ทีละหนึ่ง request เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือเราต้องบอกว่าวางแผนว่าที่เวลาเวลาไหนเนี่ยจะเอา request อะไรไปใส่ให้เครื่องจักรมันทำงานเนาะเครื่องจักรนี้อาจจะไม่ใช่เครื่องจักรจริงก็ได้อาจจะเป็นพ่อครัว เรามีพ่อครัวอยู่คนเดียว ทำอาหารได้ทีละจานอย่างนี้เป็นต้นนะนี่จะทำยังไงทีนี้ เอ่อทีนี้คำถามคือว่าแล้วเราจะบอกไงว่าจัดแบบไหนดีจัดแบบไหนไม่ดีเนาะมันก็มีหลายแบบครับ ลองมาดูตัวอย่างแล้วกันนะฮะ สมมติเรามีเอ่อคนสั่งอาหารมาเนาะเราเป็นร้านอาหารแล้วกันจะได้เห็นภาพ ร้านอาหารเนาะก็มีคนสั่งมาเอ่อ request ที่หนึ่งเนาะ request ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วก็แต่ละ request เนี่ยก็มีเวลาในการทำแล้วก็มี deadline ว่าต้องต้องทำเสร็จตอนไหนเนาะประมาณนี้ สมมติว่า request ที่หนึ่งเนี่ย เรารู้แล้วถ้าถ้าทำ request หนึ่งใช้เวลาสิบ request ที่สองใช้เวลาสอง request ที่สามใช้เวลาห้า request ที่สี่ใช้เวลาเอ่อ เจ็ดอีก request ใช้เวลาสิบสองนี้เป็นต้นนะฮะ เสร็จแล้วเรามี deadline มาว่า deadline นี้อาจจะเป็นว่าแบบเออคุณต้องทำอาหารให้เสร็จ เอาไปส่งลูกค้าภายในเวลาเท่าไหร่เป็นต้นเนาะ โอเค deadline ก็อาจจะเป็นแบบแบบนี้นะฮะก็อาจจะเป็นเอ่องานที่หนึ่งก็ deadline เอ่อยี่สิบ งานที่สอง deadline เจ็ดงานที่สาม deadline สาม งานที่สี่เอ่อ deadline เอ่อ สองงานที่ห้า deadline เอ่อ สิบอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแบบนี้ เนาะทีนี้เออเราก็ต้องเลือกว่าเราจะเอา ให้ครอบครัวเราเนี่ยนะฮะครอบครัวเตรียมเตรียมทำแล้วนะครับครอบครัวถามว่าจะให้เขาทำทำเมนูไหนก่อนเนาะอาหารจานไหนก่อนนะฮะ โอเคเอ่อทีนี้ถ้าเราไม่ไม่คิดอะไรเลย ก็คือสั่งมาแบบนี้เราก็ทำตามนี้เนาะ แผนการของครอบครัวก็อาจจะเป็นอารมณ์นี้ครับ ก็คือทำงานแรกก่อนเนาะทำงานแรกก่อนก็ใช้เวลาสิบนาทีนะ งานที่หนึ่งก่อน ใช้เวลาสิบนาที ทำงานที่หนึ่งก่อนนะ เสร็จแล้วก็ทำงานที่สองใช้เวลาอีกเท่าไหร่สองนาที เป็นสิบสองทำงานที่สอง ทำงานที่สาม ทำงานที่สามเสร็จเสร็จกี่นาที ก็เป็นเอ่อเท่าไหร่ เอ่อห้าหน่วยก็เป็นสิบเจ็ด ทีนี้เอ่อถ้าเราจัดจัดตารางไม่ดีเนาะครอบครัวเราอาจจะแบบ นอนอู้ไปก่อน เราค่อยทำก็ได้ อย่างนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าไอไอช่องตรงนี้เขาเรียกว่า gap gap ตรงนี้ไม่ไม่มีมีประโยชน์ไหมคือการที่มี gap ตรงนี้มันทำให้เราเสร็จเร็วขึ้นบ้างไหมมีทางเป็น คือถ้าเกิดเราเตรียมอาหารให้ดีพ่อครัวเราไม่ควรจะต้องมีเวลาว่างเลยแม่งต้องผัดอย่างเดียวเลย คือเราไม่สนใจเรื่อง กฎหมายแรงงานหรือสิทธิพนักงานอะไรทั้งสิ้นคือหน้าที่มึงผัดมึงผัดไป โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำตามลำดับเนี่ยเขาก็ต้องแบบเนี้ยคือก็ต้องมานั่งทำ งานที่สามต่อเลย ใช้เวลาห้าก็คือเสร็จที่สิบเจ็ด เราทำงานที่สี่ต่อ ใช้เวลาเจ็ด เสร็จยี่สิบสี่แล้วก็ทำงานที่ห้า เสร็จที่เวลาบวกสิบสองเข้าไปก็คือเท่าไหร่สามสิบหก ประมาณนี้เนาะ โอเคทุกงานเสร็จแล้วนะฮะคำถามคือแล้วอันเนี้ยแผนการเนี้ยมันดีไม่ดีเนาะ โอเค มันมี objective ได้หลายแบบครับ objective แรกที่เป็นไปได้คือเอ่อดูแต่ละงานว่ามันมันมัน delay มันมัน late เท่าไหร่ใช่ป่ะ งานหนึ่งเนี่ย งานหนึ่งเสร็จตอนสิบใช่ป่ะ late ใช่ป่ะผมผมขอโน้ตตรงนี้งานหนึ่งเสร็จตอนสิบงานสองเสร็จสิบสอง งานสามเสร็จสิบเจ็ดงานสี่เสร็จยี่สิบสี่งานห้าเสร็จสามหกใช่ป่ะ ความ late อันนี้เสร็จก่อนใช่ป่ะ มันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์เราเหมือนกันบางทีเราบอกว่าเสร็จก่อนแล้วดีเราอาจจะชอบใช่ป่ะแต่ในข้อนี้ของเราเนี่ยคือเสร็จก่อนก็คือเสร็จก่อนก็ทำมันไม่ไม่มีประโยชน์อะไร เนาะทีนี้ late late ไหมไม่ late ใช่ไหมนั้น lateness ของมันเนี่ยนะฮะ ความ late ของมันเนี่ยคือศูนย์ ส่วนอันนี้ lateness เป็นเท่าไหร่ เป็นห้าใช่ไหม อันนี้ lateness เป็น อย่างเยอะครับเท่าไหร่วะ เอ่อสิบสี่ใช่ไหมอันนี้ lateness เป็นโอ้โหยี่สิบสอง อันนี้ lateness เป็น ยี่สิบหกใช่ไหม โอเคทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะ minimize เราอยากทำให้เอ่อความ late รวมน้อยสุดอ่ะ อันนี้ objective ของเราก็จะต้องเอาเลขพวกนี้มา sum กัน โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องการจะ minimize total lateness เนาะ เราต้องเอาพวกนี้มา sum กันครับเราจะได้ว่าการจัดตารางแบบนี้นะฮะ จะได้ lateness รวมทั้งหมดเอ่อเป็นเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องมาบวกกันนะครับก็บวกกันได้เท่าไหร่ไม่รู้ได้ total lateness โอเคไหมฮะ ทีนี้ถ้าเราพยายามจะจับจัดจัดงานให้ดีขึ้นทำได้ไหม อันนี้มันเหมือนคนบ้าเลยงานงานหนึ่งนี่ deadline โคตรไกลดันเอาไปทำก่อนใช่ป่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเราเราฉลาดนิดนึงเราก็อาจจะทำแบบนี้เนาะ ผมก็เปลี่ยนใจใหม่จึ๊บ แล้วงานหนึ่งออก แล้วก็เริ่มทำด้วยงานสองเออดูซิจะดีขึ้นไหม แล้วงานหนึ่งไปทำตอนท้ายเลย ทุกลองเปลี่ยนแค่นี้เนาะ อันนี้อันนี้แผนที่หนึ่ง แผนที่สองเนี่ยเอ่อทำงานสองก่อนเลยเพราะฉะนั้นงานสองเสร็จที่เวลา สองใช่ป่ะ งานสามเสร็จที่เวลาเจ็ด ใช่ป่ะงานสี่เสร็จที่เวลาสิบสี่ งานห้าเสร็จที่เวลาเอ่อเท่าไหร่เนี่ยเอ่อเอ่อยี่สิบหกใช่ไหม งานหนึ่งเสร็จที่เวลาสามหกโอเค อ่ะก็มาจดใหม่สามหก เอ่อเจ็ดสิบสี่ยี่สิบหกอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่ะแล้วมาคำนวณ ทีนี้ถ้าถ้าเราเรียงแบบที่สองเนาะ lateness เป็นเท่าไหร่ครับ งานแรก lateness เป็น เท่าไหร่สิบหกใช่ป่ะอันนี้ lateness เป็นไม่มีเป็นศูนย์ใช่ป่ะอันนี้ lateness เป็น สี่อันนี้ lateness เป็นเอ่อเท่าไหร่สิบสอง อันนี้ lateness เป็นสิบหกโอเคครับแล้วก็ดูดีขึ้นเนาะเพราะฉะนั้น total lateness อะก็ต่ำลงโอเคไหมครับ โอเคทีนี้เอ่อ มันจะมีความง่วยเนาะบางทีเราอาจจะสลับงานอื่นงานนู้นงานนี้อีกก็ได้เนาะ นะฮะถามว่าทำยังไงให้ total lateness ต่ำสุดนะอันนี้คือวิธีการหา การจัดตารางการทำงานที่ minimize total lateness เห็นไหมฮะ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะสนใจในการเรียน greedy algorithm ของเราเนี่ยเราไม่ได้ minimize total lateness โอเคไหมฮะเราจะ minimize maximum lateness นะ maximum lateness คืออะไรครับคืออันนี้ครับ ก็ดูวิธีการจัดแต่ละแบบเนาะอันไหน late late หนักสุด อันนี้ใช่ป่ะ นั้นค่า objective ของเราคือคืออันนี้ยี่สิบหก คือความห่วยของการจัดของเราเนี่ยคือยี่สิบหกหน่วย ส่วนอันนี้คือสิบหกหน่วยแปลว่าดีขึ้น โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย objective ของเราที่เราสนใจนะฮะไม่ใช่ตัวนี้เนาะไม่ใช่ตัวนี้นะฮะ เอ่อเป้าหมายของเรานะฮะ ก็คือจะ minimize ทำให้น้อยสุดเนาะ minimize maximum lateness ซึ่งเวลาแปลภาษาไทยแล้วเนี่ยคุณจะต้องงงแน่ๆก็คือเรา เราอยากจะทำให้ จัดหา ตารางนะฮะ ที่ทำให้ ค่า lateness ที่มากที่สุด มีค่าน้อยสุด โอเคอย่าเพิ่งงงกับประโยคนี้เดี๋ยวผมจะนิยาม lateness ต่อไปแต่ว่า เอ่อคำว่า minimize maximum lateness คุณพอเข้าใจยังว่ามันคืออะไร ก็คือในบรรดาวิธีที่เราเลือกมาใช่ป่ะเลือกเสร็จถามว่างานไหน late มากสุด ทำให้งานที่ late มากที่สุดเนี่ยมีความ late น้อยที่สุดเนาะเพราะฉะนั้น หาตารางที่ทำให้ค่า lateness ที่มากที่สุดมีค่าน้อยสุดเนาะคุณก็อาจจะแบบเฮ้ยทำไมค่ามากสุดมีค่าน้อยสุดวะเออมันมันคนละอันกันคือมากที่สุดในบรรดา งานที่เรามีน้อยที่สุดในบรรดาการจัดตารางทั้งหมดที่เป็นไปได้โอเคไหมฮะ มันอย่าเพิ่งงงกับคำนี้เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ คุณอาจจะงงว่าแล้วทำไม objective เราเป็นอันนี้เนาะ objective อันนี้จริงๆเออมันมันก็คุณอาจจะงงว่ามันมีที่ใช้ด้วยเหรอจริงๆก็มีครับ ก็คือเออปกติเวลาเราไปรับรับจ็อบชาวบ้านใช่ป่ะเราบอกว่าเอ้ยผมไม่เคยส่งงาน late ก็เป็นไปได้ใช่ป่ะก็ก็ก็เป็นการรับประกันที่ดีใช่ป่ะแต่ว่าบางทีคุณจะแบบเอ้ยโอเค ผมไม่เคยส่งงาน late เกินหนึ่งวันอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเป้าหมายในการทำให้คุณ เป้าหมายของคุณในการจัดตารางทำงานของคุณน่ะ ไม่ใช่ว่าจะรับประกันว่าทำให้งานบางงานเสร็จเร็วหรือว่าให้ผลรวมของ lateness มันน้อยสุดอะไม่ใช่ คุณอยากจะให้ งานที่ late มากที่สุดในการจัดการของคุณเนี่ยไม่ late ไม่เกินหนึ่งวัน มันอาจจะ late ทุกงานเลยงานละหนึ่งวันก็ได้ อันนี้ก็โอเค แต่ว่า กับการจัดอีกแบบหนึ่งซึ่งทุกงานทันหมดเลย แต่มีงานหนึ่ง late สองวันอ่ะ อันนี้แย่กว่า ห่วยกว่าเนาะ ห่วยกว่าการที่ทุกงาน late หนึ่งวัน เพราะว่า maximum lateness อะแทนที่จะเป็นหนึ่งวันกลายเป็นสองวันแล้ว แต่เวลารวมเวลา late รวมอะมันอาจจะอันที่ late สองวันหนึ่งงานเนี่ยมันอาจจะ late ลงต่ำใช่ป่ะ แต่ว่าถามว่าความ late บัดซบสุดอะมันแย่กว่าโอเคไหมครับเพราะฉะนั้น ในข้อนี้เราสนใจที่จะ รับประกันว่าเอ่อ maximum lateness เนี่ยน้อยสุดเนาะ จริงๆตรงนี้มันเอาไปใช้เป็นแอปพลิเคชันเนี่ยของปัญหาเนี่ยเนาะมันเอาไปทำในเรื่องอื่นๆได้เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวเรา ตอนเราทำแบบฝึกหัดเราจะได้เห็นตัวอย่างนะครับ โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นเอ่อผมจะเอ่อ เพราะฉะนั้นผมจะทำแบบนี้ก่อนเนาะผมจะนิยาม lateness ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นทางการเนาะ lateness ตกลงมันคืออะไรใช่ป่ะ โอเค คือเอ่อ เป้าหมายของเราเนาะ เป้าหมาย เอ่อผลลัพธ์ของเราแล้วกัน ผลลัพธ์ก็คือเอ่อการ การจัดการ ตาราง การทำทำ request เนาะ ซึ่งต้องระบุว่าระบุว่า request ที่ i เนี่ยทำงานเริ่มทำ ที่เวลาใด โอเค ทีนี้พอรู้ว่า request i เริ่มทำที่ที่เวลาใดเนี่ย เราจะได้จะทราบ fi เนาะคือเวลา ที่ request i ทำงานสิ้นสุดนะฮะ คือคุณทำกับข้าวจานที่ i เสร็จแล้วนะฮะประมาณนี้ ทีนี้ lateness ของ request i เนาะ จะเท่ากับ deadline คือถ้าอันนี้เสร็จหลัง deadline ก็คือมี lateness ใช่ป่ะ ก็คือ fi ลบ di อันนี้คือ lateness ของมัน แต่ว่า ถ้าเสร็จก่อน ถ้าเสร็จก่อนเนาะ สมการเนี้ยมันจะได้ค่า lateness เป็นติดลบ แต่ว่าเรา lateness ที่เราสนใจอ่ะเราไม่เราไม่สนใจเอ่อ lateness ที่ติดลบเนาะเราก็จะใช้ค่าเป็นแบบนี้ครับ max max ของอันนี้กับศูนย์ โอเคไหมฮะ ดูดูรูปนี้เราไม่งงเนาะเป็น max ของมันกับศูนย์ก็คือ มันอาจจะ late lateness ติดลบก็ถือว่า lateness เป็นศูนย์ไป แต่ถ้า lateness มากกว่าศูนย์ก็ก็ได้ค่านั้นเลยนะฮะ เพราะฉะนั้น lateness ของ request i เนี่ยเท่ากับอันนี้นะฮะทีนี้ objective ของเรานะครับเป้าหมาย คือต้องการจะ minimize ตรงนี้ผมจะเรียกว่าเป็น แอล ไอ แล้วกันนะฮะ แอล ไอ minimize เอ่อ max แอล ไอ over i เท่ากับหนึ่งถึง n ประมาณนี้เนาะ ก็คือค่าค่า แอล ไอ ที่แย่สุดแล้วนะฮะ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เออ ไอการระบุว่า request ไหนเริ่มทำที่เวลาเท่าไหร่เนี่ย จริง ๆ ก็เออ ก็เป็นเป็นเรียกอะไรดี เป็นแปลที่เป็นคำตอบของเราได้นะงานแรกเริ่มที่เวลาศูนย์งานที่สองเริ่มเวลาที่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเมื่อกี้ระหว่างที่เรานั่งคิดแป๊บหนึ่งเนี่ย เราเรา พบความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเรา ถ้าเราไม่พลาดเลยอ่ะ เนาะมันไม่ควรจะมีช่องว่างในในแผนการการจัดตารางของเรา เห็นปะ ก็คือการจัดตารางที่ดีที่สุดเนี่ยจะต้องไม่มีช่องว่าง นะฮะเพราะฉะนั้นผมจะ state ตรงนี้ไปนิดนึงก่อนนะฮะ เพื่อที่ว่าเพื่อที่จะทำอะไรนะฮะก็คือใน คำตอบที่ดีที่สุดเนาะ ที่สุดเนี่ยเอ่อไม่ควร ไม่จำเป็นดีกว่าไม่จำเป็นต้องมีช่องว่าง คือมันอาจจะมีก็ได้นะครับ เช่น deadline มันไกลหมดเลย เราจะให้กุ๊กเราทำไปนอนไปก็ก็ได้ก็ก็ deadline maximum lateness ก็เป็นศูนย์ เนาะเพราะฉะนั้น มันอาจจะมีคำตอบที่ดีที่สุดที่มีช่องว่างก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณมีคำตอบที่ดีที่สุดที่มีช่องว่างอ่ะ แล้วคุณไปฟิตให้กุ๊กทำงานตลอดเวลา มันก็จะไม่แย่ลงใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราจะได้ว่าคำตอบที่ดีที่สุดอะไม่ไม่จำเป็นต้องมีช่องว่าง ไอ้คำว่าไม่จำเป็นกับไม่ต้องไม่มีนี้ไม่เหมือนกันนะฮะ มันต่างกันนิดนึงเนาะ คือมันอาจจะมีคำตอบที่ดีที่สุดที่มีช่องว่างก็ได้ เพราะว่า deadline มันจะแบบอาจจะใจดีนิดนึงคุณก็แบบเอ้ยให้กุ๊กไปนอนแป๊บนึงก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าการที่ไม่มีช่องว่างเนี่ยมันก็ไม่ทำให้แย่ลงประมาณนี้เนาะโอเค ทีนี้พอคำตอบที่ดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องมีช่องว่างแล้วเนี่ย การการจัดตารางของเรานะฮะ การจัดตารางของเราเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า เราแค่ต้องเลือกว่าจะทำอะไรก่อนอะไรหลังเท่านั้น มันไม่ต้องระบุเวลาก็ได้ นึกภาพไหมฮะ ไม่ต้องระบุเวลาได้เพราะว่าการที่เรารู้ว่าเราจะเริ่ม job ไหนก่อน job ไหนหลังเนี่ย มันก็พอเพียงแล้วที่จะจะทำให้เราเออรู้ว่าจะเริ่ม job ไหนตอนไหน เช่นคุณบอกว่าเนี่ยอย่างเช่นข้างบนตอนที่ผมทำเนี่ยเนาะ คือผมบอกว่าทำ job หนึ่งสองสามก่อน ก็รู้เลยว่าต้องตารางแบบมาแบบนี้ ถ้าจะทำ job สองสามสี่ห้าหนึ่งก็เป็นอีกตารางหนึ่งคือเราไม่ไม่จำเป็นต้องระบุเวลาเริ่มก็ได้ เราแค่ระบุว่าจะทำอันไหนก่อนอันไหนหลัง เห็นไหมฮะ ก็คือระบุ ของ request ที่จะทำงานก็พอ ก็พอเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนเรานึกถึงอัลกอริทึมอ่ะเราจะ อัลกอริทึมเราเนี่ยจะหาลำดับ ว่าจะทำอันไหนก่อนอันไหนหลังแค่นั้นเองมันไม่ได้บอกว่าจะทำเวลาไหนเวลาไหนเนาะซึ่งจริงๆ ถ้าในเคสทั่วไปอ่ะมันมันจะต้องรู้ว่าเริ่มทำเวลาไหนเพราะว่ามันอาจจะมีช่องว่างแล้วมีประโยชน์แต่ว่าในกรณีของเราเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องมีเนาะ นั้นก็จะเราก็จะระบุแค่ลำดับก็พอ อ่าโอเคพอนึกภาพออกแล้วนะฮะคำถามคืออ้าวแล้วเราจะเราจะทำยังไง คำถามคือแล้วก็เรามาดูครับ greedy greedy rule ที่เราจะใช้เราควรจะใช้วิธีอะไรบ้างนะฮะ โอเคอย่าลืมนะ input เรามีอะไรบ้างนะ เรามีเวลาเวลาที่ใช้ในการทำงานแล้วก็ deadline ใช่ป่ะ เราควรจะ ถ้าเราจะ minimize lateness เราควรทำไง มันมีทางทางเลือกใช่ป่ะ เอางานที่เสร็จเร็วก่อนทำก่อนดีไหม แบบเรียงตามเวลาที่ทำอันไหนทำเสร็จเร็วก่อนกูทำเลย ได้ไหมก็ดู make sense ใช่ไหมมันก็จะทุกคนจะเสร็จเร็วที่สุดเพราะแบบเอาเอาเอาคนเสร็จก่อนทำก่อน ดีไหม จริงๆถ้าเราเอา คนที่ทำเสร็จเร็วกว่านะฮะ ใช้เวลาน้อยกว่าเรียงตาม ที ไอ เนี่ยจากน้อยมากเนาะ อันเนี้ย ถ้าเราต้องการจะ minimize total wait time คือ minimize เวลารวมที่ทุกคนทั้งหมดต้องรอก่อนจะจ็อบเอาไปทำอ่ะอันเนี้ย เอาคนเสร็จก่อนใช้เวลาสั้นสุดใส่ก่อนอ่ะอันนี้จะดีสุดเนาะซึ่งพิสูจน์ได้ด้วย greedy stay ahead แต่ว่า เดี๋ยวเราค่อยค่อยว่ากันเนาะ เอ่อทีนี้หรือว่า exchange argument ซึ่งจะเป็นเทคนิคที่เราจะพูดถึงวันนี้แหละ นะแต่ว่า มีตัวอย่างไหมครับที่เอา เรียงลำดับตามเวลาเสร็จเอาเวลาเวลาที่ใช้ก่อนนะมันมันไม่ดีขึ้นเนาะมาดูดูกรณีแรกเนาะ เรียงตามลำดับ เอ่ออะไรนะ F เอ่อ T I มีตัวอย่างไหมครับที่ เอางานเสร็จเร็วกว่าไปไว้ก่อนแล้วไม่ดีมีไหม
งานเร็ว ส่ง
อ่าสมมติว่าคุณมีงานงานหนึ่งงานสองเอาแค่สองงานก็พอนะ อันนี้ ที ไอ อันนี้ ดี ไอ สมมติงานนี้ใช้เวลาสิบงานนี้เวลาใช้เวลาสามสิบเนาะ แต่อันเนี้ยอันเนี้ย deadline ที่หนึ่งร้อยอันนี้ deadline ที่เอ่อเท่าไหร่ดี สามสิบอย่างเงี้ย นี่ถ้าเกิดคุณเอางานหนึ่งไปทำก่อนใช่ป่ะก็เสร็จเร็วก็ดี เนาะก็เสร็จที่เวลาสิบงานนี้เสร็จที่เวลาสี่สิบใช่ป่ะ ปรากฏว่า deadline maximum maximum lateness เนี่ยคือสิบ เพราะงานนี้ deadline สามสิบเนาะแต่ถ้าเกิดคุณสลับกัน เอาคน deadline มาก่อนใช่ป่ะ แล้วก็ทำอันนี้ก็เสร็จที่เวลาเสร็จที่เวลาเดียวกันหมดคือสังเกตว่างานทั้งหมดอะรวมหมดแล้วเสร็จที่เวลาเดียวกันเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันต้องทำทุกงานใช่ป่ะแต่ว่า อันนี้ไม่มีไม่ late เนาะ อันนี้ไม่ late อันนี้ก็ไม่ late เพราะว่า deadline มันอยู่ตั้งหนึ่งร้อยใช่ป่ะเพราะฉะนั้น วันนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเรียงตามลำดับเวลาเนี่ยก็ไม่ไม่ดี งั้นเอาใหม่เรียงตามตามลำดับเวลาจากมากไปน้อยบ้างได้ไหม ใครเสร็จช้าใช้ใช้เวลาเยอะเอาไปวางก่อนมีไหมมีตัวอย่างที่มันเจ๊งไหม อันนี้น้อยไปมากนะ ถ้าเรียง ทีจากมากไปน้อยอ่ะ มีตัวอย่างไหมคงหาง่ายกว่าครับเพราะว่าอาจจะให้ทุกคน deadline ที่ศูนย์เลย เอาเอางานเอางานมากไปใส่ก่อนก็จะ ก็อาจจะ deadline เท่ากันเนาะมันมันน่าจะมีตัวอย่างนะอันนี้อันนี้อันนี้ยากมาก นี่ทำไงดี มีมีมีวิธีอื่นไหม บางคนบอกเอออันนี้เอานี้แล้วกันเอออัตราส่วน ระหว่าง deadline กับ ต่อเวลา อันนี้มีตัวอย่างที่มันเจ๊งไหม หรือว่าดู ดูอะไรนะ deadline deadline ลบเวลาทำ คือดูว่าถ้าถ้าทำเป็นอันแรกแล้วเนี่ย แล้วอันไหนไกลไกล deadline สุดอ่ะก็เอาอันนั้นก่อนนะฮะ มีหลายวิธีเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันสมมติใช้อัตราส่วนระหว่าง deadline กับเวลาเนาะ เนาะเราก็อาจจะมีเคสแบบนี้ครับ เอ่อเท่าไหร่ดีอันนี้ deadline ที่เอ่อ สี่สิบอันนี้ deadline ที่สามสิบเนาะ เอ่อเสร็จแล้วอันนี้เอ่อ อันนี้เอาเอาเลขน้อยก่อนเนาะคืออันนี้น้อยกว่าอาจจะนี้ใช้เวลาใช้เวลาเท่าไหร่ สี่ร้อย อันนี้ใช้เวลาสามร้อยสิบ อันนี้อันนี้อัตราส่วนดีกว่าก็คือร้อยเท่าเออสิบเท่า อันนี้สิบเท่ากว่าใช่ไหมก็ทำอันนี้ก่อน ปรากฏว่าเออ ทำเสร็จแล้วเออ เออ deadline มันจะแย่กว่านะเคสเนี่ยก็คือเอามาเรียงอย่างนี้เนาะ คือถ้าทำทำทำ job หนึ่งก่อนก็กินไปสี่ร้อยทำก็ทำ job job สองใช่ไหม นี่เจ็ดร้อยสิบ ทีนี้ lateness อันเนี้ย lateness อันนี้เอ่ออยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้เอ่อ สามร้อยหกสิบ lateness ของอันนี้อยู่ที่เอ่อเท่าไหร่ หกร้อยแปดสิบใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดเราเราเรียงกลับกันเนาะ ตอนนี้ก่อน นะก็สามร้อยสิบก็เจ็ดร้อยสิบเหมือนกันเนาะ lateness ของอันเนี้ยจะเป็นเอ่อเท่าไหร่ หกร้อยเจ็ดสิบซึ่งมันจะลดลงนิดนึงอ่ะ ส่วนอันนี้ lateness อันนี้ก็จะน้อยลงนะประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เหมือนกัน ถ้า deadline แล้วเวลาทำก็ก็มีตัวอย่างเหมือนกันนะฮะผมจะข้ามไปลองไปนึกดูก็ได้ ทีนี้มีที่เราลองไล่มามีวิธีที่เราจะน่าจะ น่าจะหาวิธีที่มัน ที่มัน work มีไหมฮะ ควรจะตามอะไร ควรจะตาม deadline ใช่ครับ คือข้อเนี้ย เวลาที่ใช้อะ T ไม่สนใจเลย เราไม่ต้องสนใจ T เลย นะฮะเราก็จะเรียง ตาม ดี ไอ นะฮะจาก น้อยไปมาก ตามตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็จะได้คำตอบที่ดีที่สุดนะฮะ ทีนี้แล้วเราจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าเอ่อ greedy choice อันเนี้ยมันให้คำตอบที่ดีที่สุดกับเรานะฮะ